แล้ววันนี้เรามาทวงหนี้มันไม่ไม่คืนสักที
มัน มันไม่จ่ายนะเอ้ยต้องจัดว่ามันดมแต่กาวนะวันๆต้องจัดให้มันรู้ซะบ้าง
ต้องจัดแล้วล่ะ
อืม
ไปหาเงินกันบ้างเลย
อืม อืม
ไอ้พวกนี้ ต้องโดนนะ
เฮ้ยเพื่อน
อืม
เจ้านี่เจ้านี่มาทวงค่ากาว
อืม
เจ้านี่มาทวงค่ากาว
เฮ้ย
เร็ว
ฮะอะไรนะ
เจ้าหนี้มาทวงค่ากาวพวกเราอะบอกดีข้าไปซื้อไว้ข้ายังไม่ได้จ่ายตังค์เขาอะ
เฮ้ยมาคุยกันหน่อย
อ๋อ โอเคครับ มีอะไรครับ
พวกเองติดตังค่าสิบบาทนะ
ค่าอะไรครับ
ค่ากาวไง
บ้าผมไม่ได้จม โอ้ยไม่มีพิรุธเลย
ไม่ได้ดมบ้าอะไรเนี่ย
ไหน
ฐานอยู่ในมือน่ะ ฉันเห็นเนี่ย
อุ้ยทำบ้องข้าวหลามครับ
ไม่ใช่แล้ว
เออ
เอาง่ายๆนะมีตังค์หรือเปล่า
ตังค์ไม่มีครับพี่
อ่าอย่างนี้ต้องโดนนะ
ต้องโดนแล้ววะ
เฮ้ย พวกเรา เออโชค
เฮ้ย อ้อ
มาสองคนอย่าห้าวพวกเองอ่ะ อย่าห้าวเข้าใจไหม สาทุนมา
เฮ้ยเยอะเถอะ เฮ้ย
นี่เอาน้ำกาวน้ำเยี่ยวกูไปแดกนะ